สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดราคาแอปเปิลดำสายพันธุ์พิเศษที่ลิซ่าถือใน MV รู้แล้วตกใจ นาทีนี้เรียกว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับสี่สาว BLACKPINK ซึ่งประกอบไปด้วยจีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ที่เรียกได้ว่าฮอตและมาแรงที่สุดในตอนนี้ ที่เพิ่งปล่อยมิวสิกวิดีโอ Pink Venom ไปเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมา และมียอดวิวทะยานไปกว่า 300 ล้านวิวแล้ว แถมยังติดอันดับมาแรงใน YouTube จนถึงปัจจุบันอีกด้วย นอกจากนี้ทั้ง 4 สาวยังถือว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางด้านแฟชั่นการแต่งหน้าแต่งตัว รวมถึงองค์ประกอบใน MV เพลง Pink Venom ก็ถูกพูดถึงตามๆกันไป และอีกสิ่งหนึ่งใน MV ที่หลายคนให้ความสนใจ ก็คงหนีไม่พ้นฉากที่ลิซ่า BLACKPINK ถือ Apple สีดำใน MV Pink Venom ซึ่งตอนแรกหลายคนก็เข้าใจว่าเป็น Apple สีเขียวหรือ Apple สีแดงที่เห็นกันอยู่ทั่วไปนำมาชุบสีดำทำเป็นพร็อพประกอบฉาก ทั้งนี้ Apple สีดำที่ลิซ่า BLACKPINK ถือใน MV นั้นเป็นของจริง ไม่ได้ไปชุบมาประกอบฉากแต่อย่างไร ซึ่ง Apple ชนิดนี้เรียกว่า Black Diamond หรือที่รู้จักกันในชื่อท้องถิ่นคือ Scorpion Apple สามารถปลูกได้เฉพาะที่ราบสูงระดับความสูง 3,500 เมตรจากระดับน้ำทะเล ของเขตปกครองตนเองทิเบตที่เมืองยิงฉี เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของ Apple สีดำนั้นก็คือ รสชาติหวานคล้ายน้ำผึ้งเนื่องจากมีน้ำตาลกลูโคสที่สูงกว่า Apple สายพันธุ์อื่นๆ Apple สีดำปลูกขึ้นได้เฉพาะที่ราบสูงที่มีอุณหภูมิต่ำทำให้การเจริญเติบโตเป็นไปได้ช้า โดยเฉลี่ยแล้ว Apple สีดำมีอายุเพียง 2-3 ปี นานที่สุดคือ 5 ปีทำให้ผลผลิต Apple สีดำมีจำนวนจำกัด และมีผลผลิตที่สมบูรณ์เพียง 30% เท่านั้น ที่สามารถผ่านมาตรฐานได้ ความพิเศษเหล่านี้ทำให้ราคาของ Apple สีดำสูงถึง 20 ดอลลาร์สหรัฐต่อลูก หรือประมาณ 700 บาทนั่นเอง ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ